พาไปสำรวจ ส่วนที่เป็นโซนต้นไม้ก่อนนะครับเพื่อนๆป้ายบ้านเลขที่อะพี่ นะครับ ไม่สันทัดเรื่องนกนะครับวันนี้ ที่ชอบเลี้ยงหนูนะครับ อุปกรณ์เลี้ยงปลาตู้ปลา หรือว่าจะเป็นสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอืม สวัสดีครับ kai&Took Channel นะครับ วันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาสำรวจนะตลาด ธนบุรีหรือว่าตลาดสนามหลวงสองนะครับอยู่เขตทวีวัฒนานะกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งก็ผมมาเป็นวันวันธรรมดาวันศุกร์นะครับ ตลาดก็อาจจะแบบเปิดไม่เยอะหรือว่า ส่วนที่เป็น ของเก่ามือสองที่เป็นด้าน อีกส่วนหนึ่งของตลาดด้านบนนะครับนั้นก็ ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสำรวจด้านล่างนะที่เป็นโซน ต้นไม้สัตว์เลี้ยง แล้วก็ หลายๆอย่างเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปสำรวจกัน ครับเดี๋ยวผมพาไปสำรวจ ส่วนที่เป็นโซนต้นไม้ก่อนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวตามไปเลยครับ เนี่ย นี่ครับ ส้มจี๊ดมาหรอครับอันนี้นะ นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนโซนต้นไม้นะครับ เป็นเขียนว่าโซนสิบเอ็ด นะครับ มีหมดเลยนะครับ อุปกรณ์ต้นไม้อะไรเงี้ยครับ ของแต่งจัดสวนอะไรมีหมดเลยนะครับอันนี้นะ นี่ครับ นี่ครับ ใครจะจัดสวนแต่งสวนอะไรเนี่ยของน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ก็เป็นอีกตลาดหนึ่งนะครับที่ ที่ฮิตมากๆเลยตลาดสนามหลวงสอง นะครับ ก็อยู่ในเขตกรุงเทพนะครับ หรือว่าท่าน ที่อยากจะมาเที่ยวแต่ไม่มีรถอะไรเงี้ยก็มีขนส่งมวลชนมานะฮะมีหลายสายนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ แล้วรถยนต์ส่วนตัวก็มีที่จอดเยอะ นะครับ นี่นะครับ น้ำพุ นะครับน้ำไหลนะฮะ เยอะนะเยอะมากมายนะ หลายอย่างเลยจัดสวนนะครับทั้งต้นไม้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ
สามร้อย ถ้าแผ่นใหญ่จะสามร้อยห้า
อ๋ออันนี้อันนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทเนี่ยเป็นปีกไม้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
อืม แผ่นใหญ่ ก็ก็มีแค่ส่วนนี้ครับพี่มีใหญ่กว่านี้ไหมหรือไง
ก็มีอะไร
นะ
แล้วก็เป็นแผ่นๆใหญ่ๆยาวๆแบบนี้
แล้ว แต่ถ้าเป็นตัวหนังสือก็ตัวยี่สิบห้าบาท
ตัวนี้ตัวละยี่สิบห้าบาท
อ๋อ นะ นะอันนี้ก็เป็นตัวหนังสือตัวเลขนะครับ
ใช่ตัวอักษรตัวละสิบห้าบาท
นะ
ตัวเลขนี่ตัวละยี่สิบห้าบาทถ้าเล็กๆนี่ยี่สิบ
ครับ นะ
ถ้าตัวใหญ่มันก็ห้าสิบหกสิบ
ก็มีหลายเรทหลายราคาเลยนะครับแล้วแต่เราจะเลือกแผ่นไม้นะใหญ่เล็ก
ใช่ใช่เลขเล็กเลขใหญ่
นะครับ นะให้เข้ากับแผ่นไม้ตัวเลขนะตัวเลขนะฮะ เดี๋ยวผมขอเลือกดูก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นส่วนประกอบนะครับเนี่ยเรามีแผ่นไม้แล้วก็เอาพวกนี้นะ ตัวละยี่สิบห้าบาทสามสิบห้าบาทนะเอาไปแต่งป้ายนะครับ ปีกไม้ ที่เลือกมาผม สามร้อยห้าสิบบาท
จ้ะ
นะครับ ตัวเลขตัวใหญ่ตัวนี้ก็ตัวหนึ่งหกสิบบาท
ตัวละหกสิบบาท
นะ
ตัวเลขนี่สามตัวถ้าคิดเป็นร้อยห้าสิบบาทเลยนะ
ถุงเงิน ครับ ถุงเงินถุงทองนี่ก็
ถูกนะ
สามสิบห้าครับ
จ้ะ
พี่ชื่อร้านอะไรครับเนี่ยกาด
ร้านตินติน
อะไรนะ
ร้านตินตินครับ
อ๋อร้านตินตินนะในสนามหลวงสอง
<laughs> จ้า
นะครับ
เออประมาณนี้
นะ นี่ครับก็ประมาณนี้ครับ
จ้ะ
นะ เดี๋ยวคิดคิดกันเลยพี่
จ้ะ
นะ มีหลายแบบตามสั่งก็มีนะครับนี่ นะครับ เนี่ยสำหรับเป็นของฟันของฝากก็ได้นะครับ หรือว่าใครที่บ้านใหม่อะไรเงี้ย
สามร้อย หกร้อยสิบบาทจากคิดหกร้อยบาท
ครับ นะ
ติดเลยนะครับ
ครับครับพี่ติดได้เลยครับ นะ นะครับ ป้ายบ้านเลขที่บ้านนะครับ ตลาดสนามหลวงสองนะครับ มีให้เลือกมากมายเลยนะครับ เนี่ยพอเลือกเรื่องเอ่อตัวเลขของประดับเสร็จแล้วก็เนี่ยครับ วิธีทำนะใช้กาวหยอดเลย
อ่าที่จะดูด
ฮะ
จะดูดติดแล้วก็
ครับ
แน่นเลยเอาไม่ออก
นี่ครับ เป็นของฝากของฝันได้นะครับ
กว้างขนาดนี้กว้างขนาดรางนี้ได้ไหม ใช่ครับ ถ้าใส่ได้พอๆกัน
ครับ ก็ได้ได้ป้ายไปหนึ่งป้ายนะเป็นของฝาก นะครับ ป้ายบ้านเลขที่นะ เป็นปีกไม้นะครับ เดี๋ยวมาเดินดู ต้นไม้กันอีกหน่อยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้ ก็ไม่ไม่ร้อนนะครับข้างใน มาเดินด้านในไม่ร้อนนะครับ นี่ก็เป็นอุปกรณ์ทำสวนนะดินมีหมดเลยนะครับ
จากวันเนี้ยพรุ่งนี้มาเอามันก็ได้ในกรณีที่ผมไม่มีงานอื่น
นะ ว่าเมล็ดพืชพันธุ์เนี่ยนะครับ เนี่ยปุ๋ย ยานี่พร้อมเลยนะครับ ถือว่าเพื่อนๆอยากจะไปทำสวนเองแต่งสวนเอง นะครับ เนี่ย ว่าจะเป็นไม้อะไรเงี้ยครับนี่ครับ สวัสดีครับ <laughs>
ตอนบ่ายตอนบ่ายมีลงท้ายด้วยอะไรนะ
นี่ขอมาเป็นโซนนก บ้างแล้วกันนะครับเพราะต้นไม้มันมีหลายที่นะครับ เมื่อกี้ไปมาที่แล้วเดี๋ยวลองดู ที่ต่อไปนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นโซนนกกรงนก อะไรครับ อาหารนกอะไรครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็น ซันคอนัวป่ะครับอันนี้ นะครับ ใครสายเนี่ยชอบเลี้ยงนกเนี่ยมาได้เลยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์สำหรับนกอะไรเยอะนะครับ ก็มา ง่ายๆครับอันนี้สังเกตง่ายๆมันจะมีโซนนก โซนสัตว์เลี้ยงครับปลานก หมาแมวอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ไก่นะฮะอันนี้ อันนี้ไก่โดยเฉพาะ นะครับ นี่ก็จะเป็นลูกนะ
แล้วมาเนี่ยมาฟอผมสมัยก่อนเห็นป่ะอยู่บ้านไข่ทั้งสองปีนะไข่เอามาคืนนะ
นะครับ นกอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับผมไม่ไม่มีไม่สันทัดเรื่องนกนะครับวันนี้
ใหญ่มาก ก็นี่ไงก็เลเซอร์ใส่สองคู่อ่ะ
ไม่ออกไข่เลย
เข้าใจว่าสวยจี๊ด
เออ แล้วมันจิกกันเองด้วย
เนี่ยนกก็มีอยู่หลายซอยเหมือนกันนะครับ อุปกรณ์นะแล้วเป็นตัวนกไก่อะไรเงี้ยครับ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับนี้
อันนี้ใช่เด็กหรือเปล่าคะ เด็กครับ อันไหนตัวใหญ่นะคะ
มันปนกัน มีร้อยยี่ห้าอันนึง
แล้วนี้ก็จะเป็นหนู นะครับ เนี่ยสายผู้ที่ชอบเลี้ยงหนูนะครับ
หมาไม่ถูกกับผู้ชาย
มีอาหารอะไรเรียบร้อยหมดเลยอุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะฮะ
ถามได้ราคา
อืม นี่ก็ กระต่ายนะครับอันนี้กระต่าย อันนี้ก็เป็นร้านอาหารสัตว์นะครับ หลายอย่างนะฮะ มีทุกอย่างเลยนะครับ ลูกค้าเยอะนะฮะ น่าจะขายถูกนะครับวันนี้ลูกค้าเยอะนะฮะ
อย่างนี้ขอเท่าไหร่ แล้วมีที่ผักตบไหมครับ
นี่นะครับ ซอยนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะฮะอาหารแมวอาหารหมานะอุปกรณ์ นะฮะ มีหมดเลยครับเสื้อผ้าหมาแมว นะ อันนี้ก็อาหารกินเล่นนะของน้องหมาน้องแมวนะเพื่อน มาวันธรรมดาก็ดีเหมือนกันนะ คนไม่เยอะ นะ เดินดูเรื่อยๆได้เลยนะครับ เนี่ยบางทีเห็บหมัดผมก็ซื้อยาที่นี่นะครับนะ ก็ แปดหรือเก้าร้อยบาทเนี่ยนะครับของหมานะครับแต่ตัวใหญ่นะครับ หมาผมตัวใหญ่นะ ใช้ดีนะครับ ผมเคยไปฉีดแล้วมัน ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยหายนะเห็บ
มานะ
เห็บหมัด
ไหวนะ เลยว่าหมดสองตัวนี้แล้วก็จะหาสวยระดับนี้น่าจะยาก
เนี่ยอันนี้ก็หมา
ฟอร์มก็จะลองลงมาใช่ป่ะ
อันนี้ปอมจิ๋วเนี่ย ขอถ่ายเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โหน่ารักน่ารักจังฮะ
น่ารักฟอร์มแท้ค่ะ
เนี่ยครับ ปอมจิ๋วนะบอกปอมจิ๋ว
ร้านเราเป็นร้านเดียวกันกับที่คุณมาริโอซื้อนะ
อ๋อ
ใช่ค่ะดูในเพจมาริโอเบลเลอร์ได้เลยของโอละลา
อ๋อครับ
ค่ะ สวย
ในนี้มีร้านเดียวใช่ไหมครับ
มีหลายร้านค่ะลูกค้าแต่ถ้าเป็นของ
ไม่ไม่ของของพี่มีร้านเดียว
วัน
อ๋อวันนะ
หน้าร้านอย่างเดียวไม่มีเพจไม่มีเฟซ
อ๋อชื่อร้านอะไรครับ
จ้ะ
ชื่อร้านอะไรครับ
ความสุขมะหมาค่ะ
อ๋อฟาร์มสุขมะหมานะครับอันนี้เนี่ยเพื่อนๆแวะเข้ามาชมก่อนก็ได้นะครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ของเรารับประกันสายพันธุ์แล้วก็ทำวัคซีนให้ทุกตัวนะ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ นะครับ กระต่ายก็หลายร้านเลยนะครับ
ถามแล้วนะคะ
ครับ เนี่ย อันนี้ก็เป็นกระดูกของหมาหมานะครับของแพะเล่น อุปกรณ์เยอะ นะครับทั้งอาหารทั้งอุปกรณ์นะครับอันนี้ ขอถ่ายหน่อยนะครับ
ไม่มีแล้ว
อันนี้ก็มาถึงโซนปลา นะครับ ปลาสวยงาม
เลือกมาเลยเลือกสวยๆหางสั้น
นะครับเนี่ย
หางยาวด้วยหางสั้นด้วยพี่โอ๋เนี่ย
แต่ผมไม่ทราบเหมือนกันว่าปลาอะไรนะเยอะมากเลยนะ
เดี๋ยวลูกค้าจะไปดูก่อนได้ค่ะ
ขอถ่ายหน่อยนะครับ
ได้
นะครับ สิบห้าตัวสองร้อยนะ อันนี้ก็จะเป็นปลาคาร์ฟนะครับอันนี้โซนนี้ เนี่ย สำหรับคนที่ชอบเลี้ยงปลา นะครับอุปกรณ์อะไรมีมีพร้อมหมดเลยนะครับอาหารอุปกรณ์เลี้ยงปลาตู้ปลา หรือว่าจะเป็นสายพันธุ์ปลา
ไอ้น้องไอ้น้อง ร้านตัดปลา
ก็อันนี้ก็เป็นร้านอุปกรณ์นะฮะตู้ปลาเล็กนะปลาใหญ่ นะอุปกรณ์ทั้งหลายแหล่นะครับอันนี้ มาต้องคือต้อง ต้องมีเวลาเดินนะครับ เดินเย็นๆใจเย็นๆข้างในก็ไม่ร้อนนะครับ ข้างนอกเนี่ยร้อนนะแดดจัดแต่พอข้างในมันเป็นร่มนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็น อันนี้ก็เป็นบอนสีเป็นช่วงๆนะอันนี้มาอยู่ตรงกลางข้างปลา นะครับ นี่ครับ ร้านนี้ก็เยอะนะครับ หลากหลายเลยนะครับอันนี้ เยอะอยู่นะครับอันนี้ร้านขายปลาเยอะมากนะครับ แล้วตามซอยอีกนะครับอันนี้ ในซอยตามซอยซอยนี่ก็อีกเยอะอีกหลายร้านเลยนะครับ แต่วันนี้ร้านจะปิดกันเยอะนะครับ ต้นไม้ที่อยู่ติดกับโซนปลานี่ก็เยอะนะครับต้นไม้นะอันนี้ก็อีกโซนเป็นโซนต้นไม้นะครับ
กลิกกลิกส้มจี๊ดส้มจี๊ด
เนี่ย ก็จะเยอะนะครับเยอะกว่าแถบแถบด้านอีกด้านหนึ่งนะครับมันนั้นนะ โซนต้นไม้ นี่ก็ยังมีโซนที่เป็นสวนอาหารโซนเสื้อผ้า นะครับ เยอะเยอะมากครับส่วนด้านบนก็มีเป็นประดับยนต์นะฮะส่วนใหญ่ตลาดด้านบนที่มี ของมือสองช่วงวันหยุดนะครับ ก็จะเป็นถ้าเป็นวันธรรมดาเป็นเสาร์ที่ได้จะเป็น ประดับยนต์ซะเยอะนะครับข้างบน นะครับ โหร้านนี้ สวยมากเลยนะครับ ต้นไม้เขาสวยมากเลย นะ อือหือ นี่ครับ โซนโซนนี้น่าเดินมากเลยนะครับเพื่อนต้นไม้นะ สวยๆทั้งนั้นเลยครับ เนี่ย สำหรับคนที่ชอบต้นไม้นะครับอันนี้ ถ้าชอบสัตว์ชอบหมาแมวนกอะไรเงี้ยปลาแล้วก็เป็นมันก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะก็อยู่ใกล้ๆกันเลยติดกันเลย นะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นนะส่วนหนึ่งนะครับที่ผมพาเพื่อนๆมาสำรวจนะครับไม่หมดนะครับ
เท่าไหร่
นะ ทั้งผลไม้ทั้งอะไรมีหมดเลยนะครับเนี่ย ก็เคยเห็นนะหมอนทองที่ปลูกในกรุงเทพเนี่ยแล้วได้กินลูกนะ เคยเห็นอยู่นะครับ
พริกเม็ดเล็กเม็ดใหญ่
มีหมดเลยฮะ
มาพริกเม็ดไหน
ก็เป็นอีกที่หนึ่งครับ เป็นตลาดต้นไม้นะตลาดธนบุรีสนามหลวงสองนะ แต่ที่นี่ต้นไม้จะเยอะนะโหน่าจะเยอะกว่าเพื่อนนะในบรรดาตามร้านค้าเนี่ย อืม อืม เนี่ย เนี่ยเข้ามาบรรบรรยากาศมาคุเลยแหละครับอันนี้
เอาไปใส่ไว้ตรงใต้ต้นไม้สวย
เนี่ย เนี่ย สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับอืม เนี่ยน่าไปตกแต่งบ้านน่าดูเลยนะครับอันนี้ เพื่อนๆมีเวลามามาเดินนะครับมาเดินดูนะครับ เลือกซื้อกันได้นะครับ นะ อันนี้จะเป็นบริเวณด้านนอกนะฮะ นะ ด้านนอกเนี่ย ก็จะแบบ จะร้อนหน่อยด้านนอกนะครับถ้ามาแบบช่วงกลางวันเนี้ยครับ ที่ผมพาสำรวจเดินกันเป็นแค่บางส่วน นะครับ ถ้า ทั้งหมดเลยเนี่ยโหเยอะมากเลยนะครับ ต้องมีเวลาครับต้องมีเวลาเดินนะ เนี่ยเพื่อนๆแบบเจาะจงมาเลยก็ได้ต้องการอะไรเงี้ย ต้นไม้หรือว่า โซนสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยครับเนี่ย มันก็ได้ไม่ไม่เสียเวลา นะครับ หญ้าเทียม เนี่ยนี่เป็นร้านหญ้าเทียมนะครับอันนี้ เยอะมากมายเลยนะครับอันนี้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านเซรามิกนะครับ ถ้วยแก้ว มีหลากหลายให้เลือกเลยนะครับอันนี้ ครับทริปตลาดสนามหลวงสองตลาดธนบุรีนะครับ ครับเป็นทริปที่มาเดินซื้อหา ต้นไม้นะต้นไม้แล้วก็ป้าย ป้ายเลขที่บ้านนะครับได้สองอย่างวันนี้นะครับก็เลยมาแบบ พาเพื่อนๆมาสำรวจกันนะคงสำรวจได้ไม่ไม่เยอะนะไม่ไม่ ก็ได้โซนโซนสัตว์นะแล้วก็โซนต้นไม้นะ แต่โซนเสื้อผ้าโซนอาหารอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้ดูนะครับแล้วโซนประดับยนต์ข้างบน ก็ไม่ได้ขึ้นไปนะฮะ เรามาดูอยู่ด้านล่างนะครับเป็นด้านล่างเป็นคนที่มาดูกันเยอะนะครับยิ่งโซนสัตว์เลี้ยงโซนต้นไม้เนี่ยคนจะเยอะมากเลย นะครับเพื่อนๆที่อยู่ไม่ไกลอะไรเงี้ยครับอยากจะมาเที่ยว มาดูของสวยๆงามๆนะเยอะนะครับก็มาได้นะครับโดย รถโดยสารประจำทางขนส่งมวลชนอะไรนี้ก็มีมาถึงนะโดยลองดูกันนะครับแล้วก็รถส่วนตัวอะไรก็มีที่จอดเยอะ นะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปไหนติดตามชมนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ